กิจการ2ประเทศ แมท ภีรนีย์ จับมือแน่นเตรียมเป็นนายหญิงโบนันซ่า 22 กันยายน 2022 รอมา 3 ปี ออกมาเซอร์ไพรส์ข่าวดี ทำคนอึ้งทั้งประเทศ กิจการสองชาติ แมท ภีรนีย์ จับมือสงกรานต์ตรวจร่างกาย หลังเชียร์ขึ้นเป็นสะใภ้โบนันซ่า ชุ่มฉ่ำหัวใจยิ่งนักสำหรับแมท ภีรนีย์คงไทย ที่เพิ่งเริ่มต้นทำธุรกิจสบู่ของตนเองไม่นาน ก็ได้กระแสตอบรับอย่างล้นหลามเป็นที่รู้จักจากบรรดาแฟนละครที่ให้การสนับสนุน ล่าสุดเจ้าตัวไม่รอช้า รุกหนักธุรกิจ เปิดตลาดเพื่อนบ้านอย่างยิ่งใหญ่ ขึ้นแทนนักธุรกิจหญิงอย่างเต็มตัว สำหรับนางเอกสาวแมท ภีรนีย์ ที่ถึงแม้ช่วงนี้อาจจะชวดงานละคร แต่ว่าไม่เป็นปัญหาอะไร เพราะเจ้าตัวขยัน ฮึดสู้ ได้โอกาสมาลุยธุรกิจได้อย่างเต็มที่ โดยล่าสุดเพิ่งบินไปเวียงจันทร์ประเทศลาว เพื่อเปิดตัวสินค้าครั้งแรกในห้างดังกลางเมืองหลวงของลาว โดยแมทได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากแฟนๆชาวลาว ดูท่าทางมีความสุขอย่างนี้ คงได้ขยายธุรกิจตลาดใหม่ส่งออกสบู่ไปต่างประเทศได้อีกหลายที่ แบบนี้เรียกว่ารวยต่อไม่รอแล้วนะ ใช่ไหมล่ะ หลังจากที่คบหาดูใจกันมานานกว่า 4 ปี ผ่านพ้นเรื่องราวต่างๆมามากมาย สำหรับคู่ของนางเอกสาวแมท ภีรนีย์กับหวานใจหนุ่มสงกรานต์เตชะณรงค์ก็มีแฟนๆหลายคนต่างลุ้น เมื่อไหร่ทั้งคู่จะมีข่าวดีเรื่องงานแต่งสักที เพราะต่างคนต่างน่ารักและเข้ากันมากๆ ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักคนดังในวงการบันเทิงที่แฟนๆต่างลุ้นว่าเมื่อไรจะมีข่าวดีเรื่องแต่งงานสักทีสำหรับคู่ของนางเอกสาวแมท ภีรนีย์กับหวานใจหนุ่มสงกรานต์เตชะณรงค์ที่พักหลังมีโมเมนต์หวานๆออกมาให้เห็นกันบ่อยๆ และแม้จะปล่อยภาพคู่ออกมาน้อย แต่ความฟินไม่ธรรมดา ล่าสุดเมื่อวันที่ 16 กันยายน 2565 หนุ่มสงกรานต์ก็จูงมือหวานใจสาวแมทไปตรวจสุขภาพ เตรียมความพร้อมร่างกายด้วยกัน และหลังจากที่หนุ่มสงกรานต์เตชะณรงค์แชร์โพสต์ดังกล่าว ก็มีนักแสดงหนุ่มเชนณัฐวัฒน์เข้ามาคอมเมนต์ว่า เป็นตลอดเลยนอนเท่าไหร่ก็ไม่พอต้องไปละไปละ ตามด้วยแฟนๆที่เข้ามาคอมเมนต์ว่าน่ารักน่าเอ็นดู น่ารักมากเลยค่ะ พร้อมกับส่งอีโมจิรูปหัวใจและไฟลุกกันอย่างมากมาย ส่วนหนุ่มสงกรานต์เตชะณรงค์กับสาวแมท ภีรนีย์จะมีข่าวดีเมื่อไหร่ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะคะ ประกาศข่าวดีกลับมารับงานในรอบ 3 ปี นางเอกสาวแมท ภีรนีย์บอก comeback รอบนี้ต้องเคาะสนิม เพราะอยู่ในช่วงดูบทละคร บอกไม่ได้ว่าพระเอกคือใคร เป็นบทที่แปลกใหม่ ส่วนเรื่องลงชุดว่ายน้ำตนเองอยากลงแต่ไม่ค่อยมั่นใจหุ่น มีคนติดต่อให้ถ่ายชุดว่ายน้ำ เพราะมีคนส่งมาให้เยอะ นานๆทีเลยขอถ่ายนิดนึง แม่เห็นแล้วก็มีส่งสติกเกอร์มาเตือนบ้าง รับมีส่งให้สงกรานต์ดูเพราะเกรงใจอีกฝ่าย แก๊งเฟอร์บี้ ไม่มีบัฟกัน มีแต่ให้กำลังใจกันว่า เซตนี้แต่งหน้าสวย